สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจในภูมิภาคอินโดจีนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ซึ่งเอ่อเหมือนจะกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจับตามาก แล้วเรื่องนี้มันก็ดันไปเชื่อมโยงกับการซ้อมรบใหญ่ที่เพิ่งจบไปในลาวเพื่อนบ้านเรานี่เอง ที่มีทั้งจีน รัสเซีย แล้วก็เอ่อเหมือนเวียดนามก็เข้าไปร่วมด้วยนิดหน่อย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดเลยค่ะ เรื่องภูมิรัฐศาสตร์อินโดจีน โดยเฉพาะว่ามันกระทบชายแดนไทยกัมพูชายังไงบ้าง เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนทำความเข้าใจกันให้ลึกขึ้นนะคะ ว่าไอการซ้อมรบเนี่ยมันบอกอะไรเรา แล้วมันจะกระทบความมั่นคงสมดุลอำนาจในภาพรวม รวมถึงไทยเราเองยังไงบ้าง โอเคค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยนะคะ
ครับ คือต้องบอกว่าภาพรวมอินโดจีนตอนนี้เนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันสูงมากจริง ๆ ครับ เหตุการณ์ในประเทศหนึ่งไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนามหรือไทยเนี่ยมันส่งผลถึงกันหมดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การซ้อมรบในลาวครั้งนี้ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องของลาวหรือแค่จีนกับรัสเซีย แต่มันเหมือนเป็นเอ่อคลื่นนะครับที่มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วเลย แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอนาคตด้วย เพราะว่าพื้นที่อินโดจีนเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจเขาสนใจมาตลอด การทำความเข้าใจความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยเลยสำคัญมากครับ
งั้นเราเริ่มกันที่ต้นตอเลยนะคะ การซ้อมรบในลาวเนี่ย ตามข้อมูลที่มีอันนี้ไม่ใช่ซ้อมรบเล็ก ๆ เลยนะคะ เป็นการร่วมมือของจีนกับรัสเซียสองประเทศใหญ่เลย แล้วที่น่าสนใจคือมีเวียดนามเข้าไปร่วมด้วย ถึงจะยังไม่ชัดเจนว่ารูปแบบไหน แต่ก็น่าจับตา เหมือนว่าเขามีการเคลื่อนกำลังพลจริงจัง มีรถถังมีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็มีรายงานว่ามีการทดสอบระบบสื่อสารเทคโนโลยีทางทหารที่เอ่อค่อนข้างใหม่ ๆ ด้วย มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะกับสเกลแล้วก็ลักษณะการซ้อมรบแบบนี้
ครับ การซ้อมรบครั้งนี้เอ่อมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยพยายามจะร่วมมือกันทางทหารให้มันแน่นแฟ้นขึ้นในภูมิภาคนี้ ส่วนเรื่องเทคโนโลยีสื่อสารขั้นสูงที่ใช้เนี่ยอืมไม่ใช่แค่ทดสอบอุปกรณ์เฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนบ่งบอกว่าเขาพยายามจะสร้างความสามารถในการทำงานร่วมกัน หรือที่เรียกว่า interoperability นะครับ ให้มันซับซ้อนขึ้น อาจจะเผื่อไว้สำหรับสถานการณ์ที่ต้องประสานงานกันสูงๆในอนาคต ส่วนเรื่องเวียดนามที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม อันนี้น่าสนใจมากครับ มันอาจจะสะท้อนนโยบายที่แบบว่ายืดหยุ่นของเวียดนามที่พยายามจะคุยกับทุกขั้วอำนาจไว้นะครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจมาก นอกเหนือเรื่องสเกลกับเทคโนโลยีแล้วเนี่ย ประเด็นเรื่องสถานที่ก็ดูเหมือนจะมีความหมายแฝงอยู่เยอะเลย พื้นที่ซ้อมรบอยู่ในลาว ซึ่งก็ติดกับไทยเราอยู่แล้ว แต่ตำแหน่งที่เขาเลือกซ้อมรบเนี่ยมีรายงานว่าอยู่ไม่ไกลจากชายแดนไทยเท่าไหร่เลย การเลือก location แบบนี้ โดยเฉพาะเป็นการซ้อมรบของมหาอำนาจเนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะ เหมือนส่งข้อความอะไรดัง ๆ เลย
สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้คือ ใช่ครับ การเลือกพื้นที่ซ้อมรบใกล้ชายแดนไทยเนี่ยมีนัยยะทางยุทธศาสตร์แน่นอน ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลก็จริง แต่มีพรมแดนติดตรงกับ ห้า ประเทศนะครับ ไทย กัมพูชา เวียดนาม จีน เมียนมา ทำให้ลาวเนี่ยเหมือนเป็นฮับ เป็นจุดเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์เลย การที่จีนรัสเซียมาซ้อมรบใกล้ไทยขนาดนี้อาจจะตีความได้หลายอย่าง หนึ่งคือโชว์พลังทางทหาร ส่งสัญญาณตรงๆไปยังคนอื่นๆในภูมิภาค รวมถึงไทยเราด้วย สอง ก็คือตอกย้ำอิทธิพลในลาวเอง ที่จีนเขาก็ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปเยอะ สาม ก็อาจจะเป็นการทดสอบกลไกการตอบสนอง การเฝ้าระวังของเพื่อนบ้านด้วยครับ การซ้อมรบครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่โชว์พลังเฉยๆ แต่มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน เป็นความพยายามจะปรับ หรืออย่างน้อยก็ทดสอบสมดุลอำนาจใหม่ในอินโดจีนนี่แหละครับ
พอพูดถึงการส่งสัญญาณ การปรับสมดุลอำนาจ มันก็เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ที่จะต้องหันกลับมาดูบ้านเราเอง โดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ มีทั้งโอกาส มีทั้งความเปราะบางมาตลอด มันไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวทั้งเศรษฐกิจการค้าการลงทุน วิถีชีวิตคนสองฝั่ง เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ มีพลวัตเฉพาะตัวของมันเอง
ถูกต้องครับ ชายแดนไทยกัมพูชานี่เหมือนเป็นแนวปะทะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญมาตลอด แล้วความอ่อนไหวนี้มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นอีกนะครับ ถ้าเราดูบริบทแวดล้อมปัจจุบัน
บริบทที่ว่านี้อย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือ ความสัมพันธ์ที่กัมพูชากับจีนเขาดูจะใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีมานี้นะคะ ทั้งลงทุนมหาศาล ทั้งสนับสนุนทางการทูต สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องส่งผลต่อสมดุล การเคลื่อนไหวแถวชายแดนอยู่แล้วไม่มากก็น้อย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องปัจจัยภายในของกัมพูชาเอง ที่บางทีก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นช่องให้มหาอำนาจเข้ามามีบทบาทได้ ประเด็นพวกนี้มันเชื่อมโยงกับการซ้อมรบในลาว แล้วก็สถานการณ์โดยรวมยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันสร้างแรงกดดัน แล้วก็สภาวะแวดล้อมที่ซับซ้อนให้ไทยเรามากครับ ซึ่งไทยเองก็รู้ดีถึงการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ แล้วก็พยายามดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบสมดุลหรือ hedging มาตลอด คือไม่เลือกข้างชัดเจน แต่พยายามรักษาความสัมพันธ์ ช่องทางการสื่อสารไว้กับทุกฝ่าย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
อ๋อ การที่ไทยเองก็ยังมีการซ้อมรบบางอย่างกับจีนอยู่ อย่างฝึกต่อต้านก่อการร้ายหรือบรรเทาสาธารณภัย อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาสมดุลที่ว่านี้ด้วยหรือเปล่าคะ ทั้งๆที่เราก็อาจจะ กังวลกับการซ้อมรบใหญ่ของจีนกับรัสเซียในลาวที่อยู่ใกล้ๆเรา มันดูเหมือนเป็นการเดินหมากที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ
เป็นการตีความที่ถูกต้องเลยครับ การเข้าร่วมฝึกบางภารกิจกับจีนเนี่ย ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยยังเปิดกว้างสำหรับความร่วมมือนะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเลือกอย่างระมัดระวัง ว่าจะร่วมมือระดับไหนประเภทไหน การฝึกเรื่องก่อการร้ายหรือภัยพิบัติเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ เอ่อกระทบความมั่นคงแบบแข็งๆน้อยกว่า แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกประเทศก็ให้ความสำคัญทำให้ไทยร่วมกับจีนตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ถูกมองว่าไปเข้าข้าง หรือเป็นพันธมิตรทางทหารเต็มตัว แล้วก็ไม่กระทบความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่น โดยเฉพาะสหรัฐมากไป นี่คือศิลปะทางการทูตการทหารในยุคที่การแข่งขันมันเข้มข้นขึ้นครับ มันคือการตอบสนองต่อแรงกดดันจากข้างนอก แล้วก็พยายามจะรักษาพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ ว่าเป็นการบริหารความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนมาก ทีนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่การซ้อมรบในลาวอีกที นอกจากการส่งสัญญาณ โชว์พลังหรือทดสอบการทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย มีการวิเคราะห์ไปทางอื่นอีกไหมคะ ถึงเป้าหมายที่อาจจะลึกกว่านั้น บางทีอาจจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์บางอย่างในอนาคตหรือเปล่า
มีครับ มีการวิเคราะห์ในเชิงนั้นอยู่เหมือนกัน การซ้อมรบใหญ่ขนาดนี้แน่นอนส่วนหนึ่งคือการฝึก เพิ่มขีดความสามารถ สร้างความคุ้นเคย แต่บ่อยครั้งมันก็เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางเศรษฐกิจที่แรงขึ้น หรือความไม่มั่นคงทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะลามได้ หรือแม้แต่การเตรียมรับมือภัยพิบัติใหญ่ ๆ การซ้อมรบก็เลยเหมือนการซ้อมแผนเผชิญเหตุครับ เพื่อให้แน่ใจว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง จะรับมือได้ และในบริบทอินโดจีนเนี่ย นอกจากจีน รัสเซียไทยแล้ว อีกตัวละครที่มองข้ามไม่ได้เลย ก็คือเวียดนามครับ ซึ่งความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายก็ซับซ้อนทีเดียว
บทบาทของเวียดนามนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะอย่างที่รู้กันเวียดนามติดทั้งลาวทั้งกำพูชา มีประวัติศาสตร์กับจีนที่ยาวนานซับซ้อน แล้วในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐมากขึ้นด้วย การที่เวียดนามเลือกจะเข้ามามีส่วนร่วมบางส่วนในการซ้อมรบของจีนกับรัสเซียครั้งนี้เนี่ย มันสะท้อนยุทธศาสตร์อะไรของเวียดนามกันแน่คะ ดูเหมือนเป็นการเดินเกมที่อ่านยากเหมือนกันนะคะ
ประเด็นนี้นำไปสู่คำถามสำคัญว่า การตัดสินใจของเวียดนามครั้งนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับจุดยืนเขา หรือแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเขา อาจจะมองได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณหลายด้านพร้อมกัน หนึ่ง. คือ ยืนยันเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ไปทางสหรัฐเต็มตัวนะ ยังคุยกับจีนรัสเซียอยู่ สอง. อาจจะส่งสัญญาณไปจีนว่า เวียดนามก็พร้อมร่วมมือในบางเรื่อง แต่ก็ยังระวังตัว รักษาผลประโยชน์ตัวเองอยู่ สาม. อาจจะพยายามสร้างสมดุลในภูมิภาค ไม่ให้อิทธิพลจีนมันมากไป โดยไม่มีใครคานเลย การเคลื่อนไหวของเวียดนามจึงสำคัญมากครับ เพราะการตัดสินใจของเวียดนามในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเอนไปทางไหนมากขึ้น หรือจะพยายามรักษาสมดุลแบบนี้ต่อไป มันกระทบการจัดวางอำนาจในอินโดจีนแน่นอนครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ฟังดูแล้วสถานการณ์ในอินโดจีนตอนนี้เหมือนกระดานหมากรุกหลายมิติเลยนะคะ ที่ผู้เล่นแต่ละคนก็กำลังเดินหมากอย่างระวัง แล้วทุกตาที่เดินก็ส่งผลถึงกันหมด แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับประเทศไทย แล้วก็ภาพรวมความมั่นคงในภูมิภาคนี้ พอจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ครับ ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือ ภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ของอินโดจีนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แล้วก็รวดเร็วมาก การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจสหรัฐจีนรัสเซียเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แสดงออกมาผ่านการเคลื่อนไหวต่างๆ ในภูมิภาคนี้ ไม่ว่าจะลงทุนเศรษฐกิจ การทูต หรือการแสดงพลังทางทหาร อย่างการซ้อมรบในลาวที่เราคุยกัน มันเป็นแค่อาการบ่งชี้หนึ่งของภาพใหญ่ที่กำลังมีการพยายามจัดระเบียบอำนาจใหม่ หรืออย่างน้อยก็สร้างสมดุลใหม่ขึ้นมา ซึ่งนั้นก็หมายความว่ามันก็มาพร้อมกับความไม่แน่นอน ความท้าทายที่สูงขึ้นด้วยครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาค และก็ติดทั้งลาวทั้งกำพูชาเนี่ยไม่สามารถจะอยู่นิ่งเฉยได้เลย เราได้รับผลกระทบโดยตรง หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด การวิเคราะห์ข้อมูลรอบด้าน แล้วก็ปรับนโยบายให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การติดตามทำความเข้าใจพัฒนาการเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิชาการ หรือเจ้าหน้าที่ความมั่นคงนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อผลประโยชน์ของชาติ ความเป็นอยู่ของคนไทยทุกคนเลย การตัดสินใจทางนโยบายที่ถูกต้องบนพื้นฐานของความเข้าใจสถานการณ์จริงๆเนี่ยจะช่วยให้ไทยเรารักษาอธิปไตย ปกป้องผลประโยชน์ แล้วก็ยังคงมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคต่อไปได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันซับซ้อน ผันผวนมากขึ้นทุกที การรู้เท่าทัน ปรับตัวอย่างชาญฉลาดนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพาประเทศเราฝ่าคลื่นลมการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้
ชัดเจนเลยค่ะว่าพลวัตในอินโดจีน โดยเฉพาะแถวชายแดนไทยกำพูชา หลังการซ้อมรบใหญ่ในลาวเนี่ย เป็นประเด็นที่เราต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตาจริง ๆ
ครับ และก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามไว้นิดหนึ่ง ให้ลองไปคิดกันต่อ ว่าการปรับสมดุลอำนาจครั้งใหม่ ที่กำลังก่อตัวขึ้นในอินโดจีนอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสถาบัน หรือกลไกความร่วมมือในภูมิภาคที่เรามีอยู่ อย่างอาเซียนยังไงบ้าง อาเซียนจะยังรักษาความเป็นกลาง บทบาทนำในโครงสร้างภูมิภาคได้อยู่ไหม แล้วนอกเหนือจากผู้เล่นที่เป็นรัฐอย่างมหาอำนาจ หรือประเทศในภูมิภาคแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหม เช่น กลุ่มที่ไม่ใช่รัฐ ปัญหาข้ามชาติ หรือแม้แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญที่ซับซ้อนที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของอินโดจีนต่อไปได้อีก ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ศึกษาต่อไปครับ